อลิซกัว อดีตนายกเทศมนตรีเมืองบัมบัน จังหวัดตาลัก ได้กลายเป็นมหากาพย์การเมืองที่สั่นสะเทือนความมั่นคงของฟิลิปปินส์อย่างรุนแรง โดยข้อกล่าวหาที่ว่าเธอคือสายลับของรัฐบาลจีน ที่ปลอมแปลงสัญชาติเพื่อแทรกซึมเข้าสู่โครงสร้างอำนาจท้องถิ่น เรื่องราวเริ่มขึ้นอย่างจริงจังในปี สองพันยี่สิบสี่ หลังจากการบุกตรวจค้นศูนย์ปฏิบัติการเกมออนไลน์นอกชายฝั่งขนาดใหญ่ในเขตเทศบาลที่เธอปกครอง ซึ่งถูกกล่าวหาว่าเป็นแหล่งซ่องสุมของอาชญากรรมไซเบอร์และการค้ามนุษย์ ความเกี่ยวข้องของเธอกับสถานที่ดังกล่าวได้นำไปสู่การไต่สวนอย่างเข้มข้นในวุฒิสภาฟิลิปปินส์ ระหว่างการไต่สวนอลิซกัวไม่สามารถให้คำตอบที่สอดคล้องหรือน่าเชื่อถือเกี่ยวกับภูมิหลังส่วนตัวของเธอได้เลย เธออ้างว่าถูกโฮมสคูลและเป็นบุตรนอกสมรสที่คลอดในบ้านโดยไม่มีใครจดจำรายละเอียดได้ แม้กระทั่งการระบุสัญชาติของมารดา คำตอบที่วกวนและขาดหลักฐานสนับสนุนได้กระตุ้นความสงสัยของวุฒิสมาชิกอย่างรีซ่า ฮอนติเวรอส และวินกัสชาเลียน ให้พุ่งเป้าไปที่เรื่องสัญชาติของเธอทันที พวกเขาสงสัยว่าเธอไม่ได้เป็นพลเมืองฟิลิปปินส์โดยกำเนิดตามที่เธอกล่าวอ้าง ซึ่งเป็นคุณสมบัติที่สำคัญที่สุดสำหรับการดำรงตำแหน่งทางการเมือง
That is impossible. Okay, talagang dapat na na-cite namin kayo in contempt.
Madam Chair.
Unbelievable
Madam Chair.
yung mga sagot.
Madam Chair.
Sa, sa,
Uh, y-
Po ako nagwa-worry.
let's take it one day at a time. Is one step at a time. First step, isulat mo sa papel. Sinong may-ari at facilitator sa yate? Pina, nagpoprotekta sa inyo. Kung naging sa custody kayo ng N B I, mapoprotektahan din nila kayo. So, answer our questions. Yung yate, ano bang markings nung yate na sinakyan nyo, Miss Alice?
Ah, alam ko lang po kulay puti, kung di po ako nagkakamali. Pero wala na pong, wala po akong makitang number, tapos parang may, may mga wings po, ganun lang po.
Ah, okay.
Wala.
So, yeah.
Madam Chair.
Ah, hindi ko pa nga naitatanong yung number na banggit mo. Anong numbers nakita mo dun sa yateng puti na may wings?
Ah, actually, naka-cover po kami, kaya wala po akong nakitang number po. Pero alam ko po yate.
Eh, walang, wala kang nakitang number, may letters ba sa yate?
Ah, meron parang sticker po na wings po, na design lang po.
Sticker na wings. Ano yung naka-cover kayo? Ano yun, Miss Alice?
May cup po, tapos kahit gabi po, ah, meron po kaming sunglass po.
So, nung gabing, ano, gabi, tapos naka-sunglasses kayo? Bakit ganon? No, so, nung gabing yon, saang port kayo umalis? Sakay ang yate?
จุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดเกิดขึ้นเมื่อสำนักงานสอบสวนแห่งชาติหรือ เอ็น บี ไอ ได้ทำการตรวจพิสูจน์ลายนิ้วมือและยืนยันว่าลายนิ้วมือของอลิซกัวตรงกันกับบุคคลสัญชาติจีนชื่อกัวฮวาผิง ซึ่งมีบันทึกการเดินทางเข้าประเทศฟิลิปปินส์ด้วยวีซ่าผู้อยู่อาศัยพิเศษสำหรับนักลงทุนตั้งแต่เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ในฐานะพลเมืองจีน นอกจากนี้มีการเปิดเผยว่าพ่อแม่ของเธอเป็นพลเมืองจีนทั้งคู่และไม่ได้มีหลักฐานการแปลงสัญชาติอย่างชอบธรรม ซึ่งนำไปสู่การพิจารณาคดีในศาลประจำภูมิภาคมะนิลา และในที่สุดศาลได้มีคำวินิจฉัยเมื่อเดือนมิถุนายน สองพันยี่สิบห้า ว่าเธอไม่มีคุณสมบัติในการดำรงตำแหน่งนายกเทศมนตรี จึงถือเป็นโมฆะนับตั้งแต่เริ่มต้น ข้อกล่าวหาที่ว่าเธอเป็นสายลับจีน ได้ทวีความรุนแรงขึ้นหลังมีการเผยแพร่สารคดีสัมภาษณ์เฉอจื้อเจียงอดีตนักธุรกิจชาวจีนที่ถูกตัดสินจำคุกในประเทศไทย ซึ่งเขาได้อ้างตนเองว่าเป็นสายลับจีน และเปิดโปงว่าอลิซกัวก็เป็นสายลับเช่นเดียวกัน มีการนำเสนอหลักฐานที่ชี้ให้เห็นว่าที่อยู่ของอลิซกัวในประเทศจีนนั้น คือที่ทำการพรรคคอมมิวนิสต์ท้องถิ่น ซึ่งสร้างความตื่นตระหนกอย่างมากเกี่ยวกับระดับของการแทรกซึมจากต่างชาติเข้าสู่การเมือง และหน่วยงานราชการของฟิลิปปินส์ท่ามกลางสถานการณ์ความตึงเครียดในทะเลจีนใต้ กรณีนี้จึงถูกมองว่าเป็นภัยคุกคามต่อความมั่นคงของชาติอย่างแท้จริง ชื่อของเฉอจื้อเจียงชื่อนี้อาจคุ้นหูสำหรับคนไทย เพราะเขาคือเจ้าของบริษัทหยาไทที่มีสำนักงานใหญ่ในกรุงเทพมหานคร โดยมีธุรกิจชิ้นโบแดงคืออาณาจักรคาสิโนในชเวโกโก ในพื้นที่เมียวดี เมืองเอกของรัฐกะเหรี่ยงบนแผ่นดินเมียนมาประชิดพรมแดนไทยทางอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก เมืองใหม่ชเวโกโกแห่งนี้ที่ปรากฏชื่อตามหน้าข่าวของไทยตลอดช่วงเวลาหลายปีที่ผ่านมา ในฐานะแหล่งสแกมเมอร์ที่มีทั้งคนไทยและคนต่างชาติถูกหลอกไปทำงานจำนวนมาก ในเดือนสิงหาคม สองพันยี่สิบสอง เฉอจื้อเจียงถูกทางการไทยจับกุมขณะที่เขาอยู่ในประเทศไทย หลังจากที่เขาตกเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับแดงของตำรวจสากลหรืออินเตอร์โพลตั้งแต่เดือนพฤษภาคม สองพันยี่สิบเอ็ด เนื่องมาจากการถูกตั้งข้อหาอาญาโดยทางการจีนจากธุรกิจสีเทาของเขาที่สร้างความเดือดร้อนให้เหยื่อคนจีน ซึ่งทางการไทยมีแผนที่จะส่งตัวเฉอจื้อเจียงกลับไปดำเนินคดีที่ประเทศจีนตามคำขอของทางการจีน แต่จนถึงตอนนี้เฉอจื้อเจียงก็ยังอยู่ภายใต้การควบคุมตัวของเรือนจำในประเทศไทย ระหว่างถูกกักขังอยู่ไทยนี่เอง ทีมข่าวของอัลจาซีราสามารถติดต่อขอสัมภาษณ์เฉอจื้อเจียงจากเรือนจำได้ โดยเป็นการสัมภาษณ์ผ่านทางออนไลน์ และบทสัมภาษณ์ที่เปิดโปงว่าอลิซกัวก็เป็นสายลับเช่นเดียวกันคำให้สัมภาษณ์ของเฉอจื้อเจียงที่ปรากฏในคลิปสารคดีชิ้นนี้กลายเป็นที่ฮือฮาไม่น้อย เมื่อเฉอจื้อเจียงกล้าเปิดเผยอย่างตรงไปตรงมา ว่าที่จริงแล้วเขาคือสายลับที่ทำงานรับใช้กระทรวงความมั่นคงแห่งชาติของจีน โดยกระทรวงความมั่นคงแห่งชาตินี้เองที่เป็นผู้อำนวยความสะดวกให้เฉอจื้อเจียงสามารถดำเนินกิจการสีเทาของเขาได้ในหลายประเทศ ทั้งเมียนมา กัมพูชา รวมไปถึงฟิลิปปินส์ อันเป็นประเทศแรกสุดที่เฉอจื้อเจียงได้เดินทางเข้าไปเปิดกิจการของเขา และทำงานเป็นสายลับอย่างลับๆในปลายปี สองพันสิบหก ก่อนมีเหตุให้ต้องโยกย้ายไปประเทศอื่นๆ ซึ่งท้ายสุดก็คือประเทศเมียนมา ผลจากการเปิดโปงครั้งนี้ทำให้อลิซกัวถูกสั่งพักงานและถูกดำเนินคดีอาญาหลายคดี รวมถึงข้อกล่าวหาที่เกี่ยวข้องกับการค้ามนุษย์ การประพฤติมิชอบ และการปลอมแปลงเอกสาร โดยเฉพาะการใช้ตัวตนที่ปลอมแปลงเพื่อซื้ออสังหาริมทรัพย์ เธอได้หลบหนีออกจากประเทศในช่วงกลางปี สองพันยี่สิบสี่ ก่อนจะถูกจับกุมและเนรเทศกลับมาจากอินโดนีเซียในเวลาต่อมา ปัจจุบันอลิซกัวกำลังเผชิญกับการพิจารณาคดีทางกฎหมายหลายคดี ซึ่งคดีของเธอได้กลายเป็นแรงผลักดันให้มีการเรียกร้องให้รัฐบาลฟิลิปปินส์เร่งปฏิรูปกฎหมายว่าด้วยการจดทะเบียนพลเมือง และกระบวนการตรวจสอบคุณสมบัติของผู้สมัครรับเลือกตั้ง เพื่ออุดช่องโหว่ทางกฎหมายที่เอื้อให้เกิดอลิซกัวคนต่อไปเข้ามาทำลายความมั่นคงของประเทศฟิลิปปินส์ได้อีกในอนาคต คนฟิลิปปินส์จำนวนไม่น้อยมีความเชื่อว่าการที่อลิซกัวปลอมสัญชาติมาจนคว้าเก้าอี้นายกเทศมนตรีได้สำเร็จนั้น ไม่ได้มีจุดประสงค์แค่เพื่อจะต้องการฉวยใช้อำนาจที่ใช้ในการกรุยทางให้ธุรกิจสีเทาที่ตัวเองมีส่วนได้ส่วนเสียอยู่เท่านั้น แต่แท้จริงแล้วเธออาจจะถูกทางการจีนว่าจ้างให้เป็นนาตาชาสอดแนมกิจการภายในของฟิลิปปินส์อย่างลับๆ การเกิดขึ้นและแพร่สะพัดของทฤษฎีสมคบคิดที่ว่านี้ไม่ใช่เพราะคนฟิลิปปินส์ดูหนังหรือละครแนวสายลับมากเกินไป แต่มีเหตุการณ์ที่เอื้อให้ความคิดนี้เกิดขึ้น นั่นคือความรู้สึกกินแหนงแคลงใจของคนฟิลิปปินส์จำนวนมากที่กำลังมีต่อจีนแผ่นดินใหญ่ จากประเด็นข้อพิพาทเหนือน่านน้ำทะเลจีนใต้ที่มีระหว่างกันมาอย่างยาวนาน และกำลังทวีความร้อนระอุขึ้นเรื่อยๆ จนเป็นที่หวาดกลัวว่ากำลังเข้าใกล้สงครามเต็มรูปแบบ ข้อกล่าวหาว่าอลิซกัวเป็นสายลับจีนนี้ไม่ใช่เรื่องเล่นๆ เพราะฝั่งทางการโดยเฉพาะคณะกรรมการพิเศษของวุฒิสภาฟิลิปปินส์ก็ตั้งข้อสงสัยในเรื่องนี้ และมีการลุยสืบสวนสอบสวนในประเด็นนี้อย่างหนักเช่นกัน ประเด็นหนึ่งที่มีการตั้งข้อสังเกตขึ้นมาคือกิจการพนันออนไลน์ หรือที่เรียกกันในฟิลิปปินส์ว่า POGO หรือ Philippine Offshore Gaming Operators ในเมืองบัมบัน ของจังหวัดตาลักที่พบว่าอลิสมีส่วนพัวพันนั้นตั้งอยู่ใกล้กับฐานทัพแคมป์โอดอนเนลของกองทัพฟิลิปปินส์เพียงแค่ สิบสี่ กิโลเมตรเท่านั้น อันที่จริงโปโก้แห่งนี้ไม่ใช่ที่แรกและที่เดียวที่ถูกตั้งข้อสังเกตเช่นนี้ แต่ที่ผ่านมามีโปโก้ในหลายเมืองของฟิลิปปินส์ที่ผู้คนพากันแคลงใจเช่นกัน ว่าเหตุใดถึงได้มักตั้งอยู่ใกล้กับพื้นที่ของกองทัพฟิลิปปินส์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งพื้นที่ที่เป็นฐานทัพของกองทัพเรือและกองทัพอากาศ ทำให้เกิดการตั้งข้อสงสัยกันว่าโปโก้อาจไม่ได้เป็นแค่แหล่งฟอกตัวของกลุ่มทุนจีนสีเทา แต่อาจมีหน้าที่สอดแนมกิจการภายในของฟิลิปปินส์อย่างลับๆด้วย ในช่วงที่ข่าวของอลิซกัวเกิดขึ้นและโด่งดัง สิบ มิถุนายน สองพันยี่สิบสี่ โปโก้แห่งหนึ่งในเมืองโพรัก จังหวัดปัมปางา ก็ถูกเจ้าหน้าที่บุกค้น ซึ่งก็เผอิญไปพบว่ามีเครื่องแบบทหารของกองทัพจีนอยู่ในตัวอาคาร แม้จะไม่รู้แน่ชัดว่าเหตุใดจึงได้มีชุดทหารจีนมาโผล่ในโปโก้แห่งนี้ แต่ก็ยิ่งทำให้ข้อสงสัยที่ว่าจีนใช้โปโก้เป็นแหล่งสอดแนมกองทัพฟิลิปปินส์นั้นเป็นที่พูดถึงมากขึ้นไปอีก ในช่วงระหว่างที่เรื่องของอลิซกัวเป็นที่สนอกสนใจกันอยู่นั้น ฟิลิปปินส์ก็มีกระแสข่าวเรื่องสายลับจีนเกิดขึ้นพร้อมกันอยู่มาตลอด เช่นกรณีที่สำนักข่าวสืบสวนอย่างแลฟเลอร์ เปิดเผยว่าทางการฟิลิปปินส์กำลังตั้งข้อสงสัยและกำลังสืบสวนว่าหัวหน้าสำนักข่าวเหวินฮุ่ยเดลี่ประจำสำนักมะนิลาที่ชื่อจางสตีฟซงอาจเป็นสายลับของกระทรวงความมั่นคงแห่งชาติจีน รวมถึงกระแสข่าวที่ทางการตั้งข้อสงสัยเรื่องนักศึกษาจีนที่ดูจะไหลทะลักเข้ามาเพิ่มขึ้นอย่างผิดปกติในบางสถาบันการศึกษาที่ตั้งอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลจากฐานที่มั่นของกองทัพฟิลิปปินส์ ซึ่งในบางกระแสข่าวนั้นสถานทูตจีนประจำกรุงมะนิลาได้ออกมาปฏิเสธ ขณะที่ในเรื่องของอลิซกัวนั้นยังไม่มีการออกมาตอบโต้ใดๆจากทางการจีน สุดท้ายแล้วอลิซกัวจะเป็นสายลับจีนจริงตามที่หลักฐานและพยานบุคคลต่างๆบ่งชี้หรือไม่นั้นยังต้องรอบทสรุปหลังจากที่กระบวนการสืบสวนของทางการฟิลิปปินส์จะเสร็จสิ้น โดยหลังจากนี้วุฒิสมาชิกของฟิลิปปินส์ยังมีแผนที่จะเรียกตัวบุคคลที่ต้องสงสัยมาไต่สวนเพิ่มเติม ก่อนจะพยายามปิดการไต่สวนให้ได้เร็วๆนี้ และขณะเดียวกันคำถามที่ว่าสายลับจีนกำลังอยู่รอบตัวคนฟิลิปปินส์จริงหรือไม่นั้น ก็คงต้องรอความกระจ่างแจ้งมากกว่านี้เช่นกัน